สวัสดีครับวันนี้พามาดูเป็นตัวครอบนะครับหลังชิวนะครับ ก็ใช้ครอบ บริเวณหลังชิวหน้านะครับเอาไว้โชว์ลายเคฟล่านะครับสำหรับลูกค้าที่แต่งโทนเคฟล่าอยู่นะครับก็ใส่ ชิวใสนะครับแล้วก็ โชว์ลายเคฟล่าด้านหลังนะครับ ตัวนี้อยู่บริเวณหลังชิวนะครับลูกค้า ก็วัสดุเป็น เอ บี เอส ครับเป็นฟิล์มลอยน้ำนะครับงานสวยๆเงาๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ใส่คู่กับชิวใสแบบนี้นะครับ นี่ มันก็จะโชว์นะครับแบบนี้เลยนะครับ สำหรับชิวนะครับชิวทรงนี้เราจะมีสองสีนะครับก็คือมีสีสโมกนะครับ แล้วก็สีใสนะครับ ก็ใส่คู่กันก็จะโชว์ด้านหลังชิวแบบนี้เลยนะครับงานสวยมากครับลูกค้า ฝากไว้ด้วยครับ